อันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ดูถูกผู้เล่นคนอื่นนะ แต่ว่ามันมีความเป็นไปได้ไงในความเป็นไปได้ เหมือนผมเนี่ยผมผมเล่นไม่ได้จุติอะไรเลย ก็ไม่ได้เล่นเก่งเหมือนกันแหละเออนั่นแหละความเป็นไปได้ นะงั้นไปแล้วพี่ฝันดีลงหน้าโอเคฝันดีคุณโน้ตครับฝันดีครับด้วยเจอกันจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย ปวดนิ้วมากครับปวดปวดนิ้วมากครับ เล่นไมค์ครับกับเลโก้โอ้ย เฮ้ยเนเมซิสว่ะ เนพี่เนพี่เนแล้วกูพับไม้ใส่เลยหุยเดี๋ยวกลัวไม่ใช่ละกลัวไม่ใช่ละกลัวไม่ใช่ละใช้ Linger Tech เหรอ ใช้ Linger Tech เหรอ เอ๊ะ อันนี้ใช้ Linger Tech ปะเนี่ยถ้า Linger Tech สเนปปะเนี่ยพี่เบนซ์เหรอผมเจอพี่เบนซ์เหรอ เฮ้ย ผมเจอพี่เบนซ์เหรอ ผมเจอพี่เบนซ์เหรอเนี่ย แล้วมาว่ะ อ๋อไม่ได้มาอยู่นู้นโอเคไล่เพื่อนอยู่ ผมเจอพี่เบนซ์เหรอ ผมเจอสเนปปะเนี่ยใช้ Linger Tech ด้วยเมื่อกี้นี้เมื่อกี้โดน Linger Tech ไป <coughs> ผมจำได้เลย step เนี้ยมีคนใช้อยู่ที่เซียนๆนะไม่กี่คนมีสเนปกับจันเจสองคนที่ที่ดูว่าใช้แล้วแบบว่าเทพๆอ่ะผมยังใช้ Linger Tech ไม่ได้เลยที่ผมเรียกว่าตีปิงนั่นแหละเออ ที่ผมเรียกว่าตีปิงอ่ะนั่นแหละ Linger Tech ผมยังใช้ไม่ค่อยช่ำเลย ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ Linger Tech โหเรียบร้อยล้มแล้วคอกี้กู คอกี้กูล้มเรียบร้อย แม่สาวคอกี้กูหล่นไปแล้ว เฮ้ยแต่เวลานี้พี่เบนซ์เขาก็น่าจะยังไม่ stream หรือเปล่า เออสเนปเขาก็ยังไม่ stream หรือเปล่า ไม่ได้มี perk light ไม่ได้มี perk โอ้โห เนี่ยเนี่ยมันมันมันแบบ step เหมือนใช่เลยอะ เอาจริงๆนะ step เหมือนใช่เลยอะ เฮ้ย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 กูว่านี้แปลกๆแล้วไม่ได้มีจังหวะหัวแต่โดนกูอะอันนี้กูว่าไม่ใช่ Linger Tech แล้ว กูว่าไม่ใช่ Linger Tech แล้วอันนี้ กูว่ามันบ่แมน มันบ่แมนอันนี้มันบ่แมนมันบ่แมนเด้อมันบ่แมนเด้อเนี่ย ไม่มีจังหวะตีแต่โดนกูคืออะไร ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่พี่เบนละดูจากดูจากที่ห้อยเสาไม่ใช่พี่เบนละไม่ใช่สเนปแล้วอันนี้ <coughs> ผมแนะนำผมผิดไหมที่สูงร้อยแปดสิบสองแต่ไม่อยากเล่นบาสหรือวอลเลย์โอ้โหผมผมผมตอนเรียนนะผมสูงผมสูงแค่ร้อยห้าหกอ่ะผมเป็น ตอนมหนึ่งอ่ะผมสูงร้อยห้าสองผมได้เป็นตัวโรงเรียนเป็นตัวบาสตัวโรงเรียนเลยเออเป็นนักกีฬาบาสตัวโรงเรียนเลย เชี่ย กูว่าไม่ใช่แล้วเนี่ย Linger Tech ก็ไม่น่าจะตีแม่นขนาดนั้นน่ะ จริงว่า Linger Tech ไม่น่าจะตีไม่น่าจะตีใส่กำแพงขนาดนั้นน่ะ โปรครับโปรใช่ผมผมว่ามันมันมันกลิ่นแปลกๆอ่ะมันกลิ่นเหม็นๆน่ะ สวัสดีเอ่ออะไรอ่ะฮาชื่อออยอ๋อน้องออยเหรอใช่ไหมฮาชื่อออยก็แปลว่าตัวเองชื่อออยใช่ไหมสวัสดีน้องออยด้วยนะสวัสดีครับขอบคุณหนึ่งแชร์ด้วยนะขอบคุณครับ เอาจริงๆนะผมว่าตัวเนี้ยแม่งไม่แม่งไม่ใช่ Linger Tech อ่ะ มันมันต้องไม่ได้ใช้ Linger Tech ชัวร์ๆมันแปลกๆอ่ะแม่งเปิดกรอบชัวร์ตัวเนี้ย killer เปิดกรอบ เนี่ยเนี่ยกลัวไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้ว กลัวไม่ใช่ Linger Tech แล้ว Linger Tech ที่อะไรเป็นแบบนี้กลัวไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้วแปลกๆนะน้อง แปลกๆนะน้องแปลกๆนะน้องแปลกๆนะน้องกลัวไม่ใช่ Linger Tech แล้วเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ Linger Tech แล้ว โปรแน่นอน จริงผมผมว่ามันแปลกๆอ่ะมันมีกลิ่นอ่ะมันตุ่ๆอ่ะตัวเนี้ย มันมีกลิ่นอ่ะ ไม่ชอบเล่นอ่ะพอไปกินข้าวก็โดนรุ่นพี่แซวว่าสูงเท่าเสาไฟฟ้า <laughs> อันนี้น่าสงสารนะบางทีไอ้คนแซวก็แซว แซวแซวแบบแซวกวนตีนนะ คนแซวก็แซวจัง คนแซวก็แซวจังแซวไม่พัก พี่เชื่อไหมว่าผมไปแข่งตะกร้อตั้งแต่ป สามเฮ้ยโหเก่งมากเก่งมากดีมาก ชักปลั๊กไปสองผมว่าผมเอาจริงผมว่าตัวเนี้ยแม่ง แม่งแปลกๆว่ะ เอาจริงเว้ยลิงก็เทคที่อะไรจะแม่นขนาดนั้น คืออ่าแล้วเจอไง คือตัวเนี้ยแม่งฟาดแม่งฟาดแม่งฟาดโดนทุกครั้งที่ ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เอ่อ ที่ระยะมันถึงอ่ะ ขนาดเมื่อกี้ผมยังโดนทะลุ คือคือถ้านับว่าปิงอ่ะมันก็ใช่แต่แม่งไม่มีจังหวะที่มันหวดเนี่ยเมื่อกี้นะทุกคนเห็นปะเห็นอย่างที่ผมเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ ชักปลั๊กอีกคนดิชักปลั๊กอีกคนดิถ้าคนนี้ชักปลั๊กกูชักตามเลยอะ ถ้าคนนี้ชักปลั๊กผมชักตามเลย เพื่อนชักปลั๊กเหอะมึงสู้ไม่ได้หรอก สองคนสี่เครื่องมึงสู้ไม่ได้หรอกมึงชักปลั๊กเหอะชักเลยชักปลั๊กเลยเร็ว ชักปลั๊กเลยชักปลั๊กเลยชักปลั๊กเลยขอร้อง ขอร้องชักปลั๊กเลยคอกี้ คอกี้คอกี้อย่าใจสู้ไอตัวนี้มันมันมันมีกลิ่นนะ คอกี้อย่าใจสู้นะไอตัวนี้มันมีกลิ่นนะ คอกี้เลิกสู้เถอะเพราะไอตัวนี้มันมีกลิ่น เนี่ย เนี่ย กูว่าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว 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 ไอ้เหี้ย เปิดกรอบ เปิดกรอบแถมโปรตีทะลุ กูออกเลย เปิดกรอบแถมโปรตี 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 เอาเหอะครับ เอาเหอะครับ เอาเหอะฮะ เอาเถอะครับ เดี๋ยวนะ แฮกเกอร์ แล้วก็เอ่อแหม มึงยังจะมาวายอีก มึงยังจะมาวายอีก easy แหม easy enjoy your ban นะน้องนะ enjoy your ban นะครับ enjoy your ban นะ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 จ๊ะ แฮกเกอร์อ่ะ กูไม่รู้ระบบมันจะแบนให้ไหม มันบอกว่า มันบอกว่าอ่ะคุณอ่ะมันบอก มันบอกให้ผมต้องมีหัว มีหัวที่อะไร มีหัวที่อะไร อ่า เอ่อ คลิปนี้ลง YouTube ทุกคน คลิปนี้ลง YouTube ทุกคน เดี๋ยวผมไปตัดช็อตนี้ลง YouTube นะ แล้วจะให้ทุกคนดูเลยว่ามันโปรหรือเปล่า